กำลังจะง้างปากถ่ายคลิปปุ๊บ โอเปร่าค่ะ โอเปร่าเป็นไรคะ วิธีที่จะทำให้โอเปร่าเงียบได้นั้น คุณแม่ทาครีมดีกว่า เงียบแล้วเหรอ เงียบแล้วใช่ไหมคะ เก่งอ่ะทุกคนตบมือให้โอเปร่าหน่อยค่ะโอ้เก่งจังเลยโอ้ booster หอมจังเลย โอ้หอม หอมจังเลย ดูสิ หอมมาก หอม อุ้ยดูดิหอม พอคุณแม่ยิ่งทาผิวคุณแม่ยิ่งนุ่ม เนี่ยคุณแม่ทาทุกคืนเลยนะ คุณแม่อาบน้ำเสร็จแล้วโอเปร่าก็จะขอคุณแม่มาทาให้คุณแม่ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ไหมใช่ booster นี้ปะไหนมันทายังไงนะคะ เป็นครีมบำรุงผิว ให้ผิวขาวนะคะกลิ่นหอมไหมไหนดมให้พี่เขาดู บอกพี่ๆดิหอมไหมคะ หอม จริง เกิดมาเพื่อขายเลยโอเปร่าไม่ต้องทำอะไรเลย เอะอะเลยอยากจะขายของร้องไห้อยู่ก็หยุดเดี๋ยวมาแล้วก็ขายของเลย เกิดมาเพื่อขายของจริง กระปุกละเท่าไหร่นะคะ แรมต่ำอยู่ช่วงนี้อ่ะ390 บาทนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้ที่พี่ๆตัวแทนอีฟเล็กค่ะอ๋อโอเปร่าอยากเล่นอันนี้เหรอคะ ครีมเจลอีฟโอ้โหโอ้โหโอ้โหทำให้หน้าขาวใสลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ คุณแม่หน้าสดอยู่นะคะ ไม่มีรอยสิวเลย หน้าใสเพียงเพราะตัวนี้ละค่ะ 390 บาทนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้ที่พี่ๆตัวแทนอีฟเลยนะคะ ใช่ไหมคะ ซื้อที่ไหนคะ เออ ซื้อตรงนี้